เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหในที่สุด Super EZA บูเด็กสีเหลืองมาแล้วครับผมโอ้จริงๆก็ประกาศมาเขาเรียกว่าอะไรสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ความสามารถโคตรยาวกันเพื่อน <laughs> คงจะได้ เรียกว่าอะไรครับแปลกันแบบโอ้ย จุกๆกันไปเลย นะครับผมเนาะก็ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนแต่ผมเชื่อแหละว่าเดี๋ยวนี้ตัว Super EZA มาเนี่ยเขาต้องทำความสามารถออกมาค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ได้เลยนะครับผมว่าเราไม่ผิดหวังหรอกเนาะตัวเก่าที่แบบมันไปนานแล้วมีจนดาวลุ้งไปแล้วจะได้กลับมาพังงาดสักทีแล้วต่อผมต้องบอกก่อนว่าบูเด็กตัวเนี้ยผมรู้สึกดีนะเพราะว่า มันจะได้ buff ทีม Majin Power ให้มันเก่งเก่งเก่งขึ้นไปอีกเพราะว่าทีม Majin Power นี่แม่งแบบ มีแต่ตัวที่แบบมันไม่ค่อยออกมามันออกมาน้อยนะครับไหนๆก็แบบทำมาแล้วก็ขอให้มันแบบใช้ได้แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ปกติมันก็ซับดีอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวมาดูหลังจากที่ Super EZA แล้วตัวละครตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ ขอบคุณเพจ Dokkan Battle Wiki ด้วยนะทำการแปลมาให้เราแล้วนะครับผมมา เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผู้นำผมยังไม่เห็นนะก็ไม่เป็นไรครับหลักๆเราดู passive แหละนะครับผมก็ Super EZA นะครับ ตั้งต้นนะครับ Attack and Defense บวก 150% ครับผมลด damage นะครับที่ได้รับลง 20% นะครับผมและจะมีโอกาสติด Critical 20% โอ้โห คือมาเห็นตัวแรกต้องบอกว่าก็ชื่นใจแล้วถูกไหมก็ มีทั้งลด damage มีทั้งเพิ่ม Critical คือแบบเห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจแล้วนะครับผมมองว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเนาะก็อย่างน้อยก็ดูแลตัวเองได้ไม่ได้บางมากนะครับมาดูต่อครับ เพิ่มพลังโจมตีและโอ้เดี๋ยวนะพลังป้องกัน 250% เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายแม่เจ้าโอ้โห โคตรแรงโอ้โห stack เยอะจังวะ <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย4เดี๋ยวนะ400โอ้โห โคตรแรงเลยครับคือแบบ จะยืนตำแหน่งไหนดีเนี่ยแต่ก็ดีนะครับผมบอกเลยคือยืนตำแหน่งไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3เนี่ยคือแบบโหตัวมันโคตรถึกเลยนะบวกเยอะมากครับ แล้วก็เพิ่มคีบวก2 Attack and Defense 50% นะครับโอ้โหนี่คือบวกให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมดเลยนะครับโอ้โห ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะ บวกไปเลยนะครับผมแม่เจ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะมีเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนแต่แบบตกใจเนี่ยจริงๆมันก็รู้สึกว่าจะบวกประมาณนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าคือผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ไงก็อาจจะตกใจนิดนึงนะก็เพิ่งแบบมาสนใจแบบจริงๆจังๆเนี่ยเมื่อมัน Super EZA Super Class ครับ cri บวก1 Attack and Defense บวก 10%และก็ Extreme Class cri บวก2 Attack and Defense บวก 20%เมื่อเลือดมากกว่า 70%โอเคนะครับผม ผมมองว่าถึงมันจะดูแบบมีเงื่อนไขเล็กน้อยแต่คือมันซับเพื่อนมัน เขาเรียกว่าอะไรมันดีอยู่แล้วในมุมมองผมนะคือเลือดเราแบบมาถึงเลือดเรามันก็เต็มอยู่แล้วถูกไหมคือเราคงไม่ปล่อยให้เลือดเราต่ำกว่าหรอกเนาะก็เมื่อเลือดมากกว่า70นะครับก็ได้ซับตรงนี้ไปเต็มๆเลยถือว่าบวกเยอะ ในมุมผมนะบวกเยอะโคตรๆเลยนะครับผมเนาะมาดูต่อครับไม่หมดนะผมบอกเลยว่าไม่หมดนะครับ cri บวก1 Attack and Defense บวก 30% Super Class cri บวก1และ Extreme Class cri บวก1 and Attack and Defense บวก 20% เมื่อเลือดต่ำกว่า 69% ก็จะซับ เบาบางลงมานะครับแต่ก็ถือว่ายังซับอยู่นะก็ ถือว่าดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่มากเลยนะครับลด damage นะครับผมที่ได้รับลง 20% นะครับผมและมีโอกาสติด critical นะครับบวก 20% เมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตี 2 ครั้งในการต่อสู้สูงสุดคือ 40% โอ้โห อารมณ์เหมือนป่าเบอะครับคือตั้งต้นมา 20 ใช่ไหมโดนกระทืบกระทืบไปอีกก็ถ้าเกิดแบบเรา stack ทั้งหมดเนี่ยมันก็ซ้อนทับไปได้นะอันนี้คือดีมากไม่ตัวละครตัวนี้ครับมันถึกเข้าไปอีกต้องบอกแบบนี้ปกติมันก็ดูเหมือนจะถึกแล้วนะถูกไหมพอมันมีแบบยิ่งโดนตีนะครับลด damage เนี่ย ที่ได้รับลงเพิ่มขึ้นไปอีกโอ้โหอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ โอ้โหถือเป็นตัวแท้งนะสำหรับผมถือว่าเป็นตัวแท้งที่ดีมากๆเลยนะ โอ้โหใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็รีเลือด 10% เมื่อจบ turn เมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตี2ครั้งนะครับผมโห คือมันเป็นตัว sup ที่ผมบอกเลยนะว่าดีแล้วก็น่าจะอยู่ใน cat มาจิน power สบายมาจินบูก็ได้นะครับตัวละครตัวนี้คือมันผมว่ามันดูแลตัวเองได้นะครับไม่ต้องแบบพึ่งคนอื่นมากมายนะครับจากแต่ก่อนมันอาจจะดูว่าเป็นบ่อให้สำหรับทีมพวกมาจิน power มาจินบูอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกเลยว่าถ้ามาทรงนี้นี่คือไม่แล้วนะครับคือดูดีมากๆเลยนะถึงแม้มันอาจจะมีความกังวลเล็กน้อยนะครับที่ เราอาจจะต้องระวังนะครับก็คือถ้าเราไปยืนตำแหน่งแรกเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงตายได้เหมือนกันนะถ้าเกิดแบบบอสมันตีแรงๆหรือว่ายิงถ้าไม่ตายแต่ผมบอกเลยนะถ้าตัวละครเนี้ยครับ ไปยืนตำแหน่งที่2ที่3เนี่ยผมมองว่าคาดหวังกับตัวละครตัวนี้ได้เลยผมใช้คำว่าได้เลยนะครับเพราะว่า มันถึกมากนะครับผมมองว่าตำแหน่งของบูตัวเนี้ย ถ้าเราเอา safe จริงๆนะตำแหน่ง2ตำแหน่ง3คือจะดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราได้ boost ในส่วนของ 250% มาตรงเนี้ยนะครับมันจะทำให้ตัวเนี้ยค่อนข้างถึกซึ่งถามว่าผมโอเคไหมที่ไม่ได้ตัวแทงช่องแรกผมโอเคครับเพราะว่า ทีมมาจินพาวเวอร์หรือมาจินบูอ่ะ ผมมองว่าเรามีตัวแทงช่องแรกอ่ะมีอยู่แล้วเว้ยมันขาดตัวยืนตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3เนี่ยตัวนี้ผมมองว่า ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมใช้คำนี้เลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับอันนี้คือดีดีนะครับเดี๋ยวมันมี mission หนึ่งอะที่ใช้พวกมาจิน power อะไรพวกนี้ดีนะเอามาเหอะอยากผ่านแล้ว <laughs> คือผมยังไม่ได้แบบไปเล่นเลยนะเดี๋ยวว่าจะกลับไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งถ้าได้ตัวนี้มาลองดูซิว่าถ้าเกิดมีตัวนี้ทำให้แคทมาจิน power ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์หรือยังนะครับผมว่าทีมผมก็มีสิทธิ์ที่จะ ผ่านแล้วนะต้องบอกงี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะผ่านแล้วเดี๋ยวขอให้ตัวนี้ Super EZA ให้เรียบร้อยก่อนถามผมว่าอัพ potential อะไรสำหรับตัวละครตัวนี้ผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าถ้าตามสไตล์ผมนะครับ <laughs> เข้าลัทธิผมเนี่ยผมจะอัพหลบ ซึ่งตัว sup อย่างเงี้ยผมคงไม่ได้คาด damage จากเขาหรอกครับผมจะอัพหลบเต็มแบบเต็ม max เลยแล้วก็เพิ่มไปในส่วนของเบิ้ลนะครับแล้วก็ให้คีไว้นะครับตัวละครแบบนี้ผมชอบให้มันอัพหลบอยู่แล้วผมต้องการที่จะไม่ให้มันตายนะครับมันตัว sup อะมันไม่ใช่ตัว damage อะผมมองว่าเราไม่น่าจะไปคาดหวังอะไรกับตัวแบบนี้นะครับเอาให้มันแบบไม่ตายแล้วออกมายืน sup เพื่อนสำหรับผมนะผมจะเล่นแนวนี้นะครับ มาหลบนำเบิ้ลหลบนำและเบิ้ลกับเคียเฉลี่ยกันไปนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้วว่าเรามีดาวลุงหรือเปล่าวะตัวละครตัวนี้แต่น่าจะมีนะผมว่าทุกคนที่เล่นมานานๆเนี่ยมันต้องมีแหละนะตัวมันนานมาก <laughs> นะครับผมแล้วก็รู้สึกดีนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมดีใจมากเลย EZA มันนี่คือมึงมีงานให้ทำแน่นอน <laughs> ต้องบอกแบบนี้ก็ EZA มาคือมีงานให้ทำแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดทีม มาชินบูซาก้าทีมมาจินพาวเวอร์ให้มันแข็งแกร่งเข้าอีกนะครับปกติตอนนี้ก็ต้องบอกว่า buff รัวๆเลยจากแต่ก่อนนะที่เราจะรู้สึกว่าโอ้โหพอเวลามี mission มาจินบูพาวเวอร์มาเนี่ยไอ้พวกมาจินพาวเวอร์เนี่ยแทบจะ ไม่ผ่านเลยผมเป็นหนึ่งในนั้นครับพวกแคท Artificial Life Form อะไรเงี้ยบางครั้งก็ไม่ผ่านนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าพวกแบบมาจินพาวเวอร์เนี่ยมันอัพเขาเรียกว่าอะไรมัน buff มารัวๆแบบเนี้ยมันให้ผมรู้สึกดีนะว่าแคทเนี่ย ลุงบานมึงเอาแคทที่มันไม่ค่อย มีคนเล่นนะ buff มันหน่อยเถอะนะครับไม่ใช่ไปอัพแต่ buff แต่พวกโกคู buff ไอ้พวกนี้ด้วยนะฮะแคทมันคือ ตัวพวกเนี้ยคนมันไม่ค่อยเปิดเว้ยมึงทำให้จริงไงเนี่ยทำให้มันเก่งๆเลยก็ได้นะ <laughs> ทำให้มันเก่งๆเลยก็ได้นะเพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นกันไงทำมาแบบนี้ควรจะได้เล่นกันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิว บูเด็กสีเหลือง Super EZA ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับก็น่าจะระดับเดียวกับโกคูฟ้าโกเทนคูสีเขียวนะผมว่าน่าจะระดับเดียวกันนะครับผมเนาะก็เพื่อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม